ล่าสุดเกมใหม่อย่าง JumpAssemble ก็เปิดให้ลงทะเบียนใน store ไทยแล้ว พร้อมออกมาเพิ่มเติมแล้วว่าตัวเกมจะเปิดให้เล่นภายในเดือนไหน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามพวกเรา Example แล้วไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
Double kill.
Jump Assemble เกมมือถือแนวต่อสู้สร้างสรรค์โดย DNA และชูเอชะ เป็นเกมอนิเมะ MOBA ที่รวมจักรวาลของเกมชูเอชะยอดนิยมมากมาย รวมถึงอนิเมะที่มีชื่อเสียงอย่าง Dragon Ball One Piece Naruto Bleach Demon Slayer Jujutsu Kaisen และอื่นๆอีกมากมาย โดยการทดสอบ Closed Beta สำหรับเกมเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 กันยายน และมีการดาวน์โหลดมากกว่า 50,000 ครั้ง อ้างอิงข้อมูลจาก Google Play และข่าวดีสำหรับชาวเกมเมอร์ทุกท่าน ตามข้อมูลจากชุมชนเกมบนมือถือแท็บวันที่จะวางจำหน่ายของ Jump Assemble คือวันที่ 25 มิถุนายน 2024 นี้ และในตอนนี้ทางระบบของ iOS ก็สามารถลงทะเบียนเกมได้แล้วนะครับ แต่สำหรับชาว Android อาจจะต้องรอกันไปก่อนนะครับ เพราะยังไม่มีประกาศออกมาว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่เท่าไหร่ครับ และก่อนจะจากกันไป คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า อยากให้ตัวละครไหนเข้ามาอยู่ในเกม Jump Assemble มากที่สุด และหากคุณชอบคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ และพวกเราชาว Example จะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกมใหม่ๆ ให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ
アセンブル。